สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูเครื่องเสียงนะครับ เทสดูผีเสื้อกระแทกหลัง สิบแปด นิ้ว แล้วก็กลาง สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นกลาง หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ สิบห้าคูณแหลม หนึ่ง ตัวเบสก็สี่ใบนะครับ
อ๋อเดสเต็ป
ใช้ Power Modify M สามพันหก แล้วก็ Honix
รีวิวอ่ะรีแมปอ่ะ
อันนี้มิกเป็นของ My เอ็น พี อี นะครับ อันนี้หกช่อง เครื่องลงตา นี่ก็ ชุดเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี ไมลอย Pro Utech ปรี ซี เอ็น ซี แล้วก็ปลั๊กโหลด เอ็น ที เอส Cross เอ็น พี อี อี คิว ก็เป็นของ เอ็น ที เอส นะครับ อ่ะ เช็ค sound ก่อน โอ้แอมประกอบ
เต็มจุ้ง
อีแล้วนี่ตู้ตู้จริง
เดี๋ยวตีโทรศัพท์นะเจ๋งเต็ม
อีเลนตู้ไม่นี่
เนี่ยอันนี้ยัง
ของเบาๆแล้ว
ยังมีอยู่ข้างนอกด้วยนะครับเนี่ยแปดตู้อันนี้ไม่ได้ต่อนะครับ
ไป
ดอกสิบแปดเหมือนกัน
หูเรา
อันนี้ที่ลองก็จะมี ฝั่งนี้นะครับ กลางสิบห้านิ้ว แปดใบ แล้วก็เบสสิบแปดนิ้วสี่ใบ อ่านี่ลองเสียงอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งจะลองนะครับ เสียงยังไม่เข้าที่เท่าไหร่
นะนะทุกคน นะทุกคนไปช่วยเออ เจ๋ง เยี่ยมเลย
พามาดูตู้เสียงกลางใกล้ๆกันนะครับ ลองเบาๆนะครับ ลองเบาๆลองเบาๆ เสียงก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับ กับตู้ผีเสื้อกระแทกหลัง เรามาดูด้านหลัง
สงสารเหลือทนสาวแม่